สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มี Ecocar มือเดียวป้ายแดงสภาพพร้อมใช้ครับ สวยมากๆครับ ใครที่กำลังหา Ecocar นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม กับ Nissan Almera นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงใช้งานแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ ภาษีไม่ขาด บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ใครอยู่ใกล้คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ ไปชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ โทรได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ราคานี้สภาพนี้หายากแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆ สภาพงามๆ มือเดียวป้ายแดง ใช้งานได้สบายครับ เป็น Ecocar ประหยัดน้ำมันทนทาน เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายครับ ไปกันได้ทั้งบ้านครับ ราคานี้สภาพนี้บอกเลยว่าหายากแน่นอนนะครับ ไปตามเต็นท์มี สองแสน ครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้เลยครับ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้านะครับ มีจอมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางสำหรับ Ecocar Almera เป็นหนึ่งรุ่นที่กว้างมากๆเลยครับ ใช้งานได้สบายใจแน่นอนนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บาน ซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ รถสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย ประหยัดทนทานใช้งานง่ายครับ ฝากไว้พิจารณาเลยนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนกลางๆได้ Ecocar มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม ครับ รถสวยมากๆครับคันนี้ ราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมครับ เช็คชมดูรถทดลองขับได้ครับ รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ Ecocar เป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับสายประหยัดเน้นใช้งานเดินทางตลอดใช้งานได้สบายครับ ไปใกล้ไปไกลไปได้หมดนะครับ เครื่องพันสองเพียงเท่านั้น สภาพดีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างเลยครับ รถสวยสะอาดพร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องนะครับ ขายอยู่ใกล้คลองเจ็ดได้เปรียบนิดหน่อยครับ ไปเช็คชมทดลองขับ สมาชิกบ้านไกลถ้าท่านไม่อยากเดินทาง ไม่สะดวกเดินทาง เราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ แอดมินการันตีให้ครับ ได้รถแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถสวยสภาพนี้การันตีให้ครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไปคว่ำ เอกสารครบถูกต้องหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆครับ ใครที่พร้อมใครที่ชอบในราคานี้คุ้มมากๆนะครับ ไม่เชื่อลองเสิร์ชหาดูก็ได้ครับ ไม่เจอราคานี้แน่นอน คันนี้การันตีการจัดส่งรับรองได้รถแน่นอนครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารถูกต้องรถอยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี โทรเจรจาได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้รับรถแน่